สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel EGA Zone Official นะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์พิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเราจะเอาหูฟังรุ่นเก่าๆนะครับผมอย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมจะเอา H3 มานะครับ จะไปหาคำถามนะครับผมจากคลิปของ H3 นะครับก็นานแล้วเนาะก็จะเอาคำถามที่เพื่อนๆเขาคอมเมนต์ถามมานะครับมาตอบให้เห็นกันตรงนี้เลย เรียบเรียงมาได้หลากหลายคำถามเลยนะครับผมก่อนจะเข้าคำถามเดี๋ยวผมขอแนะนำของก่อนแล้วกันนะสำหรับหูฟัง H3 นี้นะครับก็ออกมานานแล้วแหละประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นหูฟังที่มี 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวตัวที่โชว์อยู่ตรงนี้นะครับไฟ RGB สวยงามแบบนี้แหละนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีซอฟต์แวร์ด้วยนะก็ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนพวกเสียง 7.1 พวกเสียงไมค์เสียงอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับในซอฟต์แวร์ก็ดาวน์โหลดได้นะครับที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ www.egazone.com นะมาที่คำถามแรกก่อนเลย EGA TYPE-H3 ใช้สาย OTG ต่อได้ไหมครับขอตอบว่าใช้ได้นะครับผมหูฟังตัวนี้เป็น USB เนาะนี่เป็น USB นะครับอย่างนี้ นะครับเป็น USB แบบนี้สามารถหา OTG นะครับผมต่อที่ USB แล้วก็เสียบเข้ากับมือถือได้นะครับสามารถใช้งานได้นะใช้ฟังเสียงได้ด้วยแล้วก็ใช้พูดก็ได้เหมือนกันนะยิ่งถ้าเป็นพวกมือถือ Android นะครับก็ยิ่งสะดวกไปใหญ่เลยนะเพราะตัว Android เนี่ย OS เขาจะรองรับเนาะระบบพวกหูฟังอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับคำถามนี้ก็คือ OTG สามารถใช้งานร่วมกับหูฟังนี้ได้นะครับไปที่คำถามต่อไปเลยนะครับผมคุณบีภาวรัตน์ DC นะพี่คะถ้าเสียงเวลาเราพูดมันแตกเป็นเพราะอะไรคะอันนี้ต้องเช็คที่ตัวเดซิเบลของไมค์ในเครื่องก่อนนะว่าเสียงของไมค์เราเนี่ยเราดัน boost ไปสุดมากแค่ไหนนะครับอย่างบางเครื่องถ้าสมมุติว่าเสียบเข้าไปเนี่ยค่า default ของเครื่องเนี่ยมันจะอยู่สูงมากกว่ามาตรฐานอยู่แล้วอย่างเช่นเสียบเข้าไปปุ๊บ boost ไปแล้ว60อย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องดูที่ตัวเครื่องด้วยนะครับวิธีการดูง่ายมากๆถ้าใช้ Windows เนี่ยเข้าไปที่ตัว Sound Manager นะครับผมก็ไปดูที่ตัวไมค์เลยแล้วก็ไปดูตัว boost นะครับผมมันจะมี boost ไมค์อยู่เนาะบางตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่0นะครับผมบางทีก็ไปอยู่ที่ 50 60 ถ้าให้ดีนะครับผมก็ไปเช็คที่ซอฟต์แวร์ของตัวหูฟังได้นะครับที่ H3 เนี่ยมันจะมีการปรับไมค์ด้วยนะครับแล้วเราก็แบบว่า record เสียงตัวเองดูกับโปรแกรม OBS หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังเสียงตัวเองพูดเข้าไปเนี่ยนะครับผมแล้วก็ปรับให้มันอยู่ในจุดที่มันไม่แตกมากแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องระยะไมค์ที่ใกล้ปากเกินไปนะครับผมอย่างเช่นหูฟัง H3 เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเอาไมค์ใกล้ปากมากอย่างเงี้ยชิดอย่างเงี้ยเลยคือพูดไปยังไงยังไงก็แตกนะครับเสียงแตกเพราะว่ามันใกล้เกินนะครับผมระยะที่ควรใช้ควรจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พูดเสียงแบบปกติไม่ต้องตะคอกเสียงอะไรนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับคำถามต่อไปฟังเสียงเท้าดีไหมครับผมบอกเลยว่าหูฟังทุกตัวของ EGA สามารถฟังเสียงเท้าแยกซ้ายขวาได้ดีทุกตัวนะครับผมเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมันเป็นสเตอริโอเนาะพอมันเป็นสเตอริโอยังไงมันก็จะแยกเสียงซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยได้อยู่แล้ว 2.1 เนี่ยนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมีระบบเสียง 7.1 ด้วยนะครับมันก็จะได้มิติเสียงที่ มากขึ้นนะครับ มันจะมีทิศเฉียงซ้ายเฉียงขวาเฉียงหน้าเฉียงหลังอะไรเงี้ยนะครับผมใน 7.1 นะครับผมก็ลองไปใช้กันดูนะ ถามว่าแยกเสียงเท้าดีไหมผมบอกเลยว่าตัวนี้แยกเสียงเท้าได้ very good เลยนะครับผมสุดยอดเลยเสียงดีมากด้วยนะครับ อีกคำถามหนึ่งนะครับผมคำถามนี้เขาถามว่าปิดไฟได้ไหมครับ ผมขอตอบเลยว่าตัวนี้ปิดไฟไม่ได้นะครับผมปิดไฟไม่ได้นะครับผมไม่สามารถจะปิดไฟได้ ตัวซอฟต์แวร์ก็ไม่มีตัวโหมดไฟให้เปลี่ยนไฟตรงนี้ด้วยนะครับไฟเนี่ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ตัวไมค์ก็ไม่สามารถปิดได้นะครับผมตัวไมค์ก็จะเป็นไฟแสดงสถานะสว่างสว่างอย่างนี้เลย แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะครับผมเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนี้นะครับ หลายคนถามมันมาเยอะมากสอนโหลดซอฟต์แวร์หน่อยครับ จริงๆเราได้ทำคลิปแยกที่เป็นการ review ซอฟต์แวร์แยกของแต่ละรุ่นของหูฟังนะครับ แยกไว้หมดแล้วเนาะวิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ www.egazone.com แล้วก็ไปดูที่ตัวซอฟต์แวร์ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมุมบนของเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เลือกชื่อรุ่นที่เราใช้อยู่อย่าง EGA TYPE-H3 ตัวนี้ก็กดเข้าไป มันก็จะมีซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับไม่ได้มีอะไรยากเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามกันมานะครับสำหรับ EGA TYPE-H3 ตัวนี้นะครับใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถถามมาที่ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะสำหรับหูฟังรุ่น EGA TYPE-H3 นะครับก็ยังมีสินค้าให้ซื้ออยู่นะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้โหเสียงดีมากนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้านขายสินค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลย หรือว่าหาซื้อไม่ได้จริงๆ inbox เข้ามาที่เพจของเราได้นะครับ EGA Zone นะครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ